พี่ตุ้ยสายตายาว เราต้องพามาตัดแว่นโปรเกรสซีฟที่ออร่า
ละเอียดมากครับ ตัดแว่นมาทั้งชีวิตเจอนี่ละเอียดยิบเลย ละเอียดเหมือนหาหมอจริงๆเลย สุดยอดเลยอะ เนี่ยผลลัพธ์นี่โอเคเลยนะ อันนี้ไม่ได้เลือกแต่แว่นนะเลือกเสื้อผ้าได้ คนจะต้องจดจำแว่นไม่จดจำหน้า จำได้แต่แว่นจำหน้าเราไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นขนาดรูม่านตาค่ะ ว่าขนาดรูม่านตาเราอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ตรงนี้จะเป็นความขุ่นของกระจกตาด้านในก็ยังใสอยู่ยังไม่ได้มีจุดดำๆอะไร ก็คือยังไม่ได้มีต้อกระจกอะไรคร่าวๆเบื้องต้น
ที่มองตรงไว้เลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องวัดพารามิเตอร์ ก็คือวัดดูตำแหน่ง center ตานะคะ
ที่ต้องวัดค่าพวกเนี้ยค่ะ เพราะว่าเลนส์ตัวเนี้ยค่าพวกเนี้ยเราต้องเอาไปสั่ง
จริงๆก่อนมาทำอ่ะผมไม่เคย สนใจเลยครับ ไม่เคยคิดว่ามันสำคัญเลย จนได้มาทำแว่นเปลี่ยนคนได้เลยนะครับ กลายเป็นเขาใส่แล้วเขารู้สึกมั่นใจขึ้นกว่าเดิมด้วย เวลาพูดหรือว่าแววตาเขาเวลาใส่มันจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนตอนไม่ใส่อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าดูดีขึ้น มันเป็นสิ่งที่สามารถมาเสริม เขาได้ภูมิใจครับ ก็รู้สึกว่าได้ช่วยเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าได้ใช้ประโยชน์กับความรู้ที่ตัวเองมีให้คนอื่นเขาได้ดูดีขึ้น ประมาณนั้น
อันนี้แปลก unique เลยไม่ใช่ทุกคนจะใส่ได้10 ตัวในประเทศทำมาเพื่อพี่เท่านั้น
ติดตามตอนรับแว่นที่ EP หน้านะคะ